มาถึงเรื่องของเกี่ยวกับเยาวชนนักเรียนนักศึกษากันบ้างเรื่องทุนโอดอสครับรัฐบาลเตรียมของงบ 4,500 ล้านบาทเดินหน้าทุนโอดอสครับเรื่องนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้พิจารณาของงบประมาณกว่า 4,500 ล้านบาทเพื่อเดินหน้าโครงการทุนการศึกษาโอดอสเฟสใหม่เพิ่มทุนรวม 7,200 ทุนครับให้แก่นักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศโดยเน้นกระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเสริมสร้างทักษะในสาขาที่ประเทศต้องการโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทีนี้น้องๆที่จะเข้าร่วมโครงการก็ต้องมีผลการเรียนที่ดีแล้วครับมีความประพฤติดีขาดแคลนโอกาสและหลังสำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องกลับมาทำงานในประเทศไทยโดยเน้นทำงานในภูมิภาคซึ่งโครงการจะดำเนินการระหว่างปีงบประมาณ 2568 ถึง 2576 ครับ